สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม พบพ้อกับนุ๊กนิคอีกแล้วครับผมพี่น้อง มาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูเจริญอาหารครับพี่น้อง อุ้ย แนวแซ่บๆ ครับพี่น้อง น้ำพริกตาแดง ผักต้มครับพี่น้อง แล้วก็เป็นปลาส้มทอด แล้วก็ผักทอดครับผม มาแซ่บๆ กับนุ๊กนิคเลยพี่น้อง เบิ่ง ผักทอด กรอบคักพี่น้อง น้ำพริกตาแดงนี่แซ่บเด้อครับผม เข้ากันคักขนาดพี่น้อง กินกับข้าวสวยมาเด้อครับผม ตักราดข้าวแบบนี้เลยพี่น้อง เปิด หอมห่วยๆ ผักลวกแซ่บ ดอกผักอันนี้เอิ้นดอกสลิดพี่น้อง คำใหญ่ๆ กับนุ๊กนิคแซ่บๆ พี่น้องมาครับ ปลาตะเพียนก้างหลาย ปลาส้มปลาตะเพียนทอด ผู้ใดมักกินบ่ครับ ผักทอด อุ้ย แซ่บเข้ากันครับพี่น้อง นี่ครับผมมา แซ่บมาก คลุกแบบนี้พี่น้อง ผักทอด กรอบคัก โอ้โห ส้มพอดีพี่น้อง ดอกแคลวก อันนี้คือเห็ดทอด น้ำพริกตาแดง เห็ดทอดแซ่บๆ ครับผม โอ้โห เมนูนี้บ่ค่อยได้กินปานใดนะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าอยู่ไกลคัก <laughs> อยู่ไกลหม่องจากนุ๊กนิคอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ไปส่งน้ำลูกค้า ก็เลยได้แวะไปซื้อพร้อม บ่ได้กินโดน แซ่บ มักกินข้าวอยู่ในท้องไหมพี่น้อง มีไผมักคือนุ๊กนิคบ่ แซ่บมากครับ ดอกอันนี้ก็หวานครับ แซ่บ คักขนาดเลยพี่น้องเมนูนี้ โอ้ย คิดอยากครับพี่น้อง ไปเฮ็ดธุระผ่านอยู่ใกล้ปาน ก็เลยขี่รถไปซื้อพร้อมเลยบัดนี้ โอ้ย คักขนาด แซ่บๆ เลยครับพี่น้อง ผู้ใดคิดอยากนี่ต้องจัดตามนุ๊กนิคเลยพี่น้อง แซ่บคักอีหลี ข้าวสวยฮ้อนๆ นี่ โอ้ย เข้ากันอีหลีพี่น้อง คลิปนี้นุ๊กนิคขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับผมที่เข้ามารับชมพี่น้อง เข้ามาให้กำลังใจนุ๊กนิค คอยติดตามนุ๊กนิคมาโดยตลอด สุดท้ายนี้ขอให้เอฟซีทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนนะครับผมนะครับเด้อ